สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่ปักหลังเดือนมกราคมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวัน เอ้ย ไม่ใช่ วันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันยี่สิบสี่นะคะ วิดีโอนี้เป็นของชาวราศีกรกฎ ทัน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  ชาวราศีกรกฎนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆ รับชมรับฟังได้เลยนะคะ เป็นความเชื่อและพลังจิตวิญญาณนะคะ ถ้าคุณเชื่อสิ่งไหน สิ่งนั้นก็จะมาถึงตัวนะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน การงาน การเงิน ความรักปักหลังเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไร เริ่มจากการงานนะคะ โอ้โห ไพ่พระแม่ลักษมีเลย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ในไพ่พรหมญาณ อวยพรอวยชัย ชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ปักหลังเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ สิบห้า ถึง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม การงานชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำมาก อ้าย ดีใจกับชาวราศีกรกฎนะคะ ขอบอกว่าเมื่อกี้แม่หมอโชว์ไพ่ใบนี้ก็ตามแม่หมอมาจริงๆ สวยรวยเสน่ห์มาก โอ๊ย ดีใจแม่หมออยู่ชาวราศีกรกฎนะคะ การงานคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ปักหลังเดือนมกราคมอ่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานสิ่งใดนะคะ โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับครอบครัว งานเกี่ยวกับอาหารการกิน งานเกี่ยวกับความสวยความงามสื่อออนไลน์ โอ้โห ปังมากนะคะ เงินทองไหลมาเทมา คุณจะสวยและรวยเสน่ห์มากเลย ความสำเร็จโดยแบบคือสำเร็จดังปาฏิหาริย์น่ะ นี่คือไพ่ความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณอยากทำอะไร มันจะประสบความสำเร็จดั่งคุณไม่คาดคิด ความสุขความสมหวังนะคะ คือการเงินคุณ เอ้ย ไม่ใช่การเงิน การงานคุณดีมากนะคะ ชาวราศีกรกฎ แม่หมออยากจะเซ็นสั่นกระดิ่งขอหน่อยนึงนะคะ <laughs> กระดิ่งเรา นี่ เออ สั่นเยอะๆเลย <laughs> จะได้กังวานดังไปทั่วนะคะ อืม คุณจะดูดีมีเสน่ห์นะคะ ความดูดีมีเสน่ห์ของคุณจะนำมาซึ่งการงานที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นใช้เสน่ห์ความสวยของคุณให้เป็นประโยชน์ในหน้าที่การงานนะคะ โดยเหมือนแม่หมอ อืม ใช้หน้าตัวเองออกสื่อนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ใครอย่ามาว่าแม่หมอนะ <laughs> เออ โอเค นี่คือการงานนะคะ การงานคุณปังมากสวยรวยเสน่ห์นะคะ อ่ะทีนี้เรา มาดูการเงิน ขอให้การเงินดีปังๆนะ ชาวราศีกรกฎปักหลังเดือนมกราคมนะคะโอ้ย ไพ่หล่นเต็มเลย อืม โอ้โห อ่ะ ยอม ปังปุระเย่นะคะ การเงินดั่งปาฏิหาริย์อ่ะเดี๋ยวดูว่าพระพิฆเนศจะตามมาไหม การเงินชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังเดือนมกราคมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไร ปักหลังเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ปักหลังเดือนมกราคม อืม ปักหลังเดือนมกราคมเนี่ย คุณมีเกณฑ์จับเงินก้อนใหญ่แบบฟลุกๆนะคะ อืม คือชาวราศีกรกฎเนี่ยบอกเลย คุณนิ่งๆ นิ่งๆ นั่งๆ สวยๆ งามๆ เนี่ย เงินมาแบบฟลุกๆ เลยนะ แล้วมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะ อืม ถึงแม้ เงินเข้ามาก็คือคุณมีภาวะหมุนเงินนะคะ บางทีเงินมันก็นิ่งๆ ทรงๆ หมุนไปจับตรงนู้นตรงนี้ แต่คุณมีไพ่เท้าทัตรสนะคะ โชคลาภเงินทองแบบฟลุกๆ นะคะ จะเข้ามาโดยคุณไม่คิดไม่ฝันไม่ทันได้ตั้งตัว มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้น มันคิดไว้ค่ะ คิดไปในทางที่ดี เงินมา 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 เออ แล้วเดี๋ยวเงินจะมานะ เพราะด้วยไพ่ใบนี้คุณต้องมีพลังจิตวิญญาณ คิดแต่สิ่งดีๆ แล้วเงินมันจะมาหาคุณนะคะ งานดีแล้วเงินยังไงก็มานะคะ อืม แล้วคุณเป็นคนที่มุ่งมั่น เวลาทำอะไรเนี่ย คุณหวัง ความสำเร็จที่ดี ความสำเร็จแบบ มากอะ่ะ เพราะฉะนั้นเงินมันจะมานะคะ อืม ก็ การหมุนเงินของคุณก็ระมัดระวังเท่านั้นเอง นิ่งๆทรงๆเข้าไว้นะ เงินเข้ามาก็คิดจัดสรรเงินให้ดี แล้วเงินมันจะอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ ชาวราศีกรกฎ งานปังแต่เงิน ก็ ไม่ถึงกับปังเท่างานนะ เพราะยังมีการหมุนเงินอยู่ด้วย ก่อนหน้านี้อาจจะมีภาระนะ ในบางคนชาวราศีกรกฎเนี่ย คุณเลยต้องหมุนเงินหน่อย แต่ว่า มีโชคนะคะ มีโชคทางการเงินอยู่ อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ย มีเกณฑ์ถูกหวยนะคะ แบบฟุกๆนะ ลองไปดูนะคะ บ้านเลขที่ เออ บ้านเลขที่ หรือมาจากแบบ มาจากเจ้าที่เจ้าทางอ่ะ เออ อ่า ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรปักหลังเดือนมกราคมนะคะ ชาวราศีกรกฎ โอ้ย <laughs> ความรัก ความรักพระแม่ลักษมีขึ้นนะคะ คือ คุณสวยรวยเสน่ห์มากนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกใช้เสน่ห์ของคุณหาเงินและใช้เสน่ห์ของคุณในทางที่ถูกที่ควรด้วยในความรักนะคะ คือช่วงปักหลังเดือนมกราคมเนี่ย คุณจะดูสวย คุณจะมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างนะคะ คุณก็จะมีความแบบกดดันเหมือนกันนะ เพราะว่ามีคนเข้ามา แต่บางครั้งคุณก็อาจจะแบบ เอ่อ ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ ไม่อยากคบก็เป็นได้นะคะ อืม เพราะว่าไพ่ใบกลางเนี่ย สองใบเนี้ยมันมีความสับสน ความกดดันนะคะ ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความสวย มั่นใจในความเก่ง ความดี ความมีเสน่ห์ของคุณไปเลยนะคะ ให้มั่นใจในตัวเอง ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องสับสน ถ้าคุณคิดว่าคนนั้นไม่ใช่ก็แค่ไม่สานต่อ ถ้าคุณคิดว่าใช่ก็แค่คบไปนะคะ อย่าคิดเยอะ อืม อย่าคิดเยอะ แล้วเดี๋ยวจะมีคนเข้ามา คนที่จะเข้ามาเนี่ยมันมีความแตกต่างนะคะ อืม ไม่แตกต่างทางใดก็ทางหนึ่ง เชื้อชาติศาสนา ผิวพรรณ อายุนะคะ มันก็เลยมีความกดดันให้คุณนิดนึงว่า เอ๊ะ คบดีไหมยังไง อืม ประมาณนี้นะคะ นี่คือความรักของคุณ ว้าว พระแม่ลักษมีขึ้นซ้ำเลยนะ คุณแบบเสน่ห์เหลือไร้มาก ชาวราศีกรกฎในปักหลังเดือนมกราคมนะคะ ขอให้คุณใช้เสน่ห์ของคุณเรียกเงินเรียกทองเรียกงานนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ